สวัสดีครับ นี่เลยมาแล้ววันนี้มีอะไรมา เรามี promo มาแจกครับ อ่า promo เราเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้พี่จะแจกจนกว่าของจะหมดนะครับ เหมือนเดิมจนกว่าของจะหมด ครั้งที่แล้วอ่ะของมันหมดไปแล้ว แต่ว่าพี่เอา พี่เอาของรางวัล ที่พี่เหลือๆอยู่ที่เตรียมจะจัดแข่งของเก่าๆมาแจก แล้วก็ สุ่มหลังกล่องที่พี่ตัดมาขายอ่ะก็ แจกไปเลย พี่ผสมผสมไปเพราะมันไม่พอเด็กๆขอมาเยอะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างแล้ว promo เท่าไหร่เราไปดูก่อนดูการ์ดก่อน อ่านี่เลยครับ เราก็จะมาดูว่ามี promo อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก buddy ก่อนแล้วกัน buddy เราจะมีให้แปดแบบข้างบนกับอีกสามแบบข้างล่าง รวมแล้วสิบเอ็ดแบบ อ่าลองดูนะ โอ้โห เดี๋ยวพี่จะหยิบมาโอ้โหนี่โล่ เอาเน้นเอาสวยไหมเอาสวยก่อนนี่ ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง นี่เอาไปเก็บนะครับ สุดสุดสวย นี่ นี่เลยฟอยล์ทองนี่ โอ้โห ไม่อยากจะคุยจริงสวยมาก ดูการทำฟอยล์ของเขานะครับ ครั้งนี้ โอ้ย พี่โดนขากล้อง ครั้งนี้ไม่นูนนะครับ แต่ว่า เป็นเงาเงาแต่ว่าสีทองนี้แหมออก ออกเงาอลาม สวยเลยครับ ไม่อยากจะคุยโชว์นี่เลย แฟกครับแฟกนี่ แฟกนี่จะมีมีลายนูนอยู่นะครับ พี่ลองสัมผัสดูเบาๆ พี่จะไม่จับมากเดี๋ยวมีรอยนิ้วมือ นี่โหมันเป็นรอยนูนนะ สวยมากเลยอะ แฟกของจักรพัดจักรพัด โดยปกติเนี่ยหาไม่ได้นะครับ แฟกฟอยล์อะต้องมาเอาที่นี่เท่านั้นนะครับ คือ ครั้งเนี้ยพี่บอกเลยว่าซื้อครบสามร้อยยี่สิบบาท จะได้ สุ่มสุ่มนะเป็นสุ่ม นี่โลกร้าย นี่ก็ฟอยล์นูนเหมือนกัน ฟอยล์นูนน่าจะมีอยู่สามใบอะครับ อ่ามีนูนอยู่สามใบจริงๆด้วย ของข้างล่างที่เป็น rare item น้อย ตัวนี้จะได้มาน้อยมาก ได้น้อยกว่าปกติ แต่เวลาสุ่มพี่จะสุ่มนะครับ ทุกใบมีสิทธิ์ได้หมด อ่านี่ก็นูนครับ นี่ สวยงามอลังชาง ซื้อทุกๆสามร้อยยี่สิบบาท ได้หนึ่งใบนะครับ โดยการสุ่ม การสุ่มนี้พี่จะเอาทุกใบมารวมกัน คือ ก็ตามที่ได้มาคืออ่าพวกเนี้ยอย่างละ สองใบ พวกนี้อย่างละใบ แล้วก็มาคะรวมแล้วพี่ก็จะหยิบ ให้ลูกค้าแบบคว่ำโดยไม่ดูว่าใครเป็นใคร อ่าวันนี้ buddy จบแล้วนะสามร้อยยี่สิบบาทได้หนึ่งใบนะครับ ต่อไปเป็นแวนครับ อ่าเรามาดูแวนการ์ดกันบ้างนี่ นี่เลยครับเรามีของ rare item มาสามใบนะครับ นี่เลยตัวนี้เลยเก่งไหม
อ่าก็เอาไปเล่นกับลิงก์
นี่ ลองดูนะดูอ่าน skill เลยครับพอแล้วดู skill เอา นี่โอ้โหแต่ละตัวนี่เก่งๆทั้งนั้น ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับโอ้น่ารักว่ะ
ใบเนี้ยใบนี้มันเอาไว้ใช้เฉพาะทางเอาไว้สู้กับพวก Dimension Police
อืม
ที่ว่าต้องการพลังถึง
ก็ลองดู skill ดูนะครับ พอดู skill เอา นี่ นี่เป็น trigger
อ่า อันนี้มาเป็นเซตคลื่นสีคราม เซตนี้มาสามใบของแวนการ์ด จี บี ที สิบสาม ก็เพิ่งออกมา Aqua Force เก่งมากชุดเนี้ย
นี่คอฟอส
ชุดถ้าเทียบกับชุดนี้นะเราเป็นรองแค่คังเงโร่อันเดียวเลยคลื่นสีคราม
นี่แล้วก็ดูนะเอาตัวไหน skill ให้ดูดีๆโอ้นี่เก่งๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อ่าเก่งเก่งหมดเลยครับ
เลยอยากให้ดู skill อ่ะ โอ้ย
ไอ
โอ้นี่เก่งมากเลยหยิบไม่ขึ้นเนี่ย
<laughs>
นี่อ่านออกปะก็ไม่รู้ตัวมันฟอยอ่ะ นี่ครับ
อันนี้ก็ตัวเก่งดิลิเตอร์เลย
trigger นี่ดิกเตอร์ดิกเตอร์
ถูกกินแล้ว ถูกกินแล้วเปิด top call เพื่อน ไว้ใช้คู่กับไอตัวกระป๋อง กระป๋องก็จะ retire แล้วก็ stand แล้วก็ไอตัวนี้ถูก retire ก็จะได้เรียกเพื่อนมาตีใหม่
อ่านี่เลย เก่งๆทั้งนั้น
อ่า อันนี้ก็ขึ้นสีข้าม ถ้า boost แล้วเป็น wave สี่ขึ้นไป เอาเกรดสามขึ้นมือจาก
ได้ละ
drop
เอาจากดอกครับ
เอามา stride ใหม่
ถึงแม้จะไม่ full art แต่เก่งนะครับแล้วเป็นฟอยล์ซะด้วยเนี่ย
อ่าอันนี้ก็ขึ้นสีครามงานกำลังมาแรงมากขึ้นสีคราม
จี พี ที สิบสามนะ
ครับ
มันกำลังมันเลยครับนี่ G การ์ดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นจีการ์ดของ Dimension ใช้ง่ายแค่ soul blast ตัวที่พลังโจมตี ห้าพัน หรือมากกว่า
ปกติตัวนี้เราหาได้จากไหนเนี่ย ตัวนี้จำได้ไหม
อ่าตัวเนี้ยเพิ่งผมเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับ
อ่าคือเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะเราก็ไม่ได้ดูว่าชุดไหนอาจจะจำผิดกันได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ถ้าเพิ่งเห็นก็อาจจะเพิ่งมีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ก็ตัวธรรมดาผ่านไป สวยอย่างเดียว
อ่า
อ่านี่ตัวนี้แน่ทิกเกอร์
ตัวนี้ก็เก่ง ตัวเก่งมากเป็นของ ไอชิไฮควบคุมอ่ะ นุบาตามะ
นี่สวยด้วยอ่ะสำหรับแวนการ์ดนะครับซื้อสามร้อยยี่สิบบาททุกๆสามร้อยยี่สิบบาทพี่ให้สองใบ อย่าลืมนะครับ บัตตี้ไฟสามร้อยยี่สิบบาทได้หนึ่งใบ แวนการ์ด สามร้อยยี่สิบบาทได้สองใบย้ำนะครับสามร้อยยี่สิบบาท
อ่า แล้วแวนการ์ดซื้อกัน
อ่าเหมือนกันแล้วพี่ก็จะใส่พวกนี้ไปอย่างละสองใบ เนี่ย
อ่าแวน
อย่างละสองใบแล้วใส่อันเนี้ยไปอย่างละใบแล้วก็จะสุ่มมาโดยไม่ดูหน้าไม่ดูชื่อไม่ดูใครทั้งสิ้นนะครับพี่จะสุ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ยุติธรรม
แวนการ์ดชุดนี้ดีมาก
อืมดีเก่งเนี่ยให้ดูเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่หยิบให้ดูอ่ะเก่งครับทุกตัวเลย
การ์ดดีดีดีเยอะ
บัดดี้ก็เก่งนะครับแล้วแต่ชอบเลยสะสมของหรูของฟอยเอาละครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับแวนการ์ดเอ้ยแวนการ์ดได้สองใบบัดดี้ได้หนึ่งใบ ก็คือ promo เนี่ยจะได้ทั้งใครที่ pre-order หรืออะไร pre-order รวมแล้วที่ ที่กำลังจะส่งต่อไปเนี้ย เริ่มจากการสั่งซื้อพรุ่งนี้นะครับหรือว่าวันนี้กลางคืนก็ได้ หลังสี่ห้าโมงเย็นเดี๋ยวพี่ก็ส่งให้เลยคลิกใครคลิกหลังมาห้าโมงเนี่ยสี่ห้าโมงพี่ก็ส่งให้เลยเริ่มจากคืนนี้เป็นต้นไป อืม อย่างเช่น pre-order ที่พี่ทำ pre-order ไว้ เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ หนึ่ง มันมีขีดหนึ่งขีดสองถ้าเราซื้อสี่กล่องแล้วก็ได้สี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม ก็ได้เป็นหนึ่งใบ แต่ถ้าเกิดซื้อสองกล่องหรือสามกล่องอ่ะสามกล่องก็ได้หนึ่งใบแต่พี่แนะนำให้ซื้อสี่พวกถ้าชุดนี้นะซื้อสี่สมมุติเราซื้อสี่กล่องแต่เราอยากได้สองใบเอซื้อสี่กล่องสี่ร้อยแปดสิบ ถ้า promo อยากได้สองใบมันหกร้อยสี่สิบทำไงดีนะมันขาดอยู่ร้อยหกสิบใช่ไหม เราก็อาจจะไปซื้อกล่องพี่มีอุปกรณ์น้องไปดูนะมีทั้งซองลายมี sleeve ก็ร้อยเก้าสิบกล่องก็เก้าเก้ามี sleeve แบบถูกๆยี่สิบก็ไปเอาเศษยัดๆเข้าไปเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วอะ ยังไงเราก็ต้องใช้พวกซองพวกกล่องหรือ sleeve อะไรต่างๆแล้วก็ซื้อให้มันเป็นเต็มเวลาน้องซื้อก็ซื้อให้เป็น สามร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะได้สองใบนะถ้าเป็นหกร้อยสี่สิบสำหรับบัดดี้นะส่วนแวนเหมือนกันพี่ทำ pre-order ไว้ ทุกๆสามร้อยยี่สิบก็เหมือนกันถ้าขาดเท่าไหร่ก็ใส่กล่องใส่ซองอะไรเข้าไป แต่ว่าบัดดี้อ่ะได้ใบเดียวแต่ว่าแวนเนี่ยให้สองใบนะครับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบบาทได้สองใบ มีอะไรจะสงสัยกันไหมมีอะไรก็ อันนี้คอมเมนต์ได้ นี่ก็สินค้าต่างๆที่พี่วางที่เพิ่งออกเป็นชุดใหม่สุดของแต่ละ แต่ละอย่างและเดี๋ยววันพุธที่จะถึงนี้ พุธที่สิบสามมีอะไรออก
เอ็กซ์ สอง
เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะรีวิววันสองวันเนี้ยรีวิวรีวิวล่วงหน้าพี่จะคัดตัวเก่งๆมาแล้วก็จะย้ำเรื่อง promo อย่าลืมนะ promo นะ สามร้อยยี่สิบบาทบัดดี้หนึ่งใบ แวนได้สองใบใครซื้อบัดดี้ก็ได้บัดดี้ใครซื้อแวนก็ได้แวนถ้าใครซื้อสองอย่าง รวมกันพี่ก็จะดูว่าอันไหนมันมากกว่าก็จะให้อันนั้นหรือว่าจะ แชทมาบอกพี่ใน Shopee ก็ได้ว่าผมซื้อรวมครับแต่ผมอยากได้อันนี้ครับแต่เลือกใบไม่ได้พี่จะส่งโอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วป้ายไปดิบ๊ายบายครับ